ครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการจองหัวชาร์จไฟให้กับรถไฟฟ้านะครับของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EV Station นะครับเพื่อนๆที่ ยังไม่มีแอปนะครับก็สามารถ ลงแอปแล้วก็ทำการสมัคร นะครับให้เป็น member นะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้งานเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ เมื่อเพื่อนมีแอปพลิเคชันแล้วนะครับก็ให้เข้าไปที่ EV Station ตัวนี้นะครับ พอเข้าไปในแอปนะครับให้เพื่อนๆมาคลิกตรงแผนที่นะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเราดูในแผนที่นะครับเราจะเห็นตำแหน่งพิกัดนะครับตรงจุดสีฟ้าๆนี่คือตำแหน่งจุดที่เราอยู่นะครับแล้วก็ เราจะมี สถานีที่อยู่ข้างเคียงนะครับก็คือเราสามารถ zoom in zoom out ดูได้นะครับว่ามีสถานีไหนอยู่ใกล้เรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานีที่อยู่ใกล้เราเนี่ยก็คือเป็นสถานีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับผมอยู่ที่อำเภอหัวหินนะครับแล้วก็มีสถานีนี้อยู่ใกล้นะครับ ซึ่งพอผมคลิกเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีหัวชาร์จที่เป็นแบบ AC Type 2 นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะให้บริการ หัวจ่ายไฟนะครับ ก็คือเป็นแบบ AC Type 2 เนี่ยทั้ง3หัวเลยไม่มีแบบ DC นะครับซึ่ง ผมต้องการชาร์จแบบ DC นะครับผมก็จะไปดูที่ สถานีข้างเคียงอันต่อไปนะครับก็คือสถานีอันล่างนี้นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่ามันมีหัวแบบที่เราต้องการไหมนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าที่นี่มี3หัวเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแบบ AC Type 2 แล้วก็ DC CCS Combo 2 นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมี2หัวนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยทั้ง2หัวเนี่ยที่เป็น DC ที่ผมต้องการเนี่ยไม่ว่างเลยนะครับถ้าเรา walk in เข้าไปเนี่ยไม่ได้มีการจองก่อนเนี่ยครับ ก็จะไม่สามารถชาร์จได้นะครับทีนี้เนี่ยพอเรา walk in เข้าไปนะครับให้ดูก่อนว่า ในแต่ละหัวชาร์จเนี่ยครับสถานีชาร์จเนี่ยเขามีการจองเอาไว้หรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับพอเราเข้าไปดูที่หัว A นะครับเราจะเห็นว่ามีการจองตั้งแต่ช่วง 1 ทุ่มครึ่งจนถึง 2 ทุ่ม 27นะครับเพราะนั้นเวลาเนี้ยมันก็จะเป็นสีเทาๆเราไม่สามารถชาร์จได้ถ้าเรา walk in เข้าไปนะครับ มันก็จะเหลือช่วงเวลาที่เราสามารถชาร์จได้ก็คือตัวสีขาวๆเนี่ยครับ นะครับเพื่อนๆสามารถจองได้นะครับ ทีนี้ผมต้องการกลับมา ก่อนนะครับมาที่ หัวที่2นะครับก็คือหัว B นะครับเขาจะมี3หัวนะครับก็คือซ้ายสุดจะเป็น AC Type 2 ตรงกลางจะเป็นหัว A แล้วก็ ขวาจะเป็นหัว B นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ว่างเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมอาจจะขอเลือกเป็นแบบหัว B โดยส่วนตัวผมมองว่ารถผมจอดอยู่ริม แล้วก็สามารถเอารถเข้าเทียบจอดเนี่ยแล้วก็สามารถ เข้าใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับผมนะครับ ทีนี้ผมก็จะจองที่นี่นะครับ ที่หัว B นะครับ เข้าไปที่การจอง นะครับ ซึ่งหน้าการจองนะตอนนี้ที่หัว B เนี่ยถ้าเรา walk in ไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการชาร์จอยู่ที่ช่วงทุ่มครึ่งจนถึง ทุ่ม57นะครับ ซึ่งตอนนี้ ถ้าเรา walk in เข้าไปเนี่ยมีคนชาร์จอยู่แน่ๆก็คือไม่ว่างไม่สามารถชาร์จได้นะครับ เราก็ต้องไปรอช่วง2ทุ่มจนถึง2ทุ่ม27นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้ผมจะจอง ข้ามวันก็คือ ข้ามไปช่วงเช้าของอีกวันหนึ่ง ซึ่งณวันนี้เนี่ยตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยมันจะเป็นช่วงประมาณ1ทุ่มแล้วนะครับผมจะจองไปในช่วงเช้าเลยนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยผมมองว่าเป็นอยู่ในช่วงที่เป็นเวลาของ off peak นะครับ ซึ่งมันจะมีค่าไฟเนี่ยถูกกว่า on peak นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่อย่าง on peak เนี่ยมันก็คือตั้งแต่ประมาณ9โมงเช้าจนถึง4ทุ่มนะครับ และหลัง4ทุ่มจนถึงก่อน9โมงเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยจะเป็น off peak นะครับ ซึ่ง rate ของค่าไฟเนี่ยมันจะต่างกันก็คือ off peak จะถูกกว่า on peak นะครับ ผมก็เลยจะจองการชาร์จไฟของผมเนี่ยในวันเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ผมก็จะจอง เป็นช่วง8โมงจนถึง8โมง57ผมจอง 2 ช่วงเลย เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ในรถผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30% และผมต้องการชาร์จเพื่อจะให้วิ่งได้ไกลนะครับ ก็อาจจะชาร์จให้มันเกือบเต็ม 100% เลยนะครับ ผมก็เลยจอง 2 ช่วงนะครับ เมื่อผมเลือกช่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็กดไปที่ปุ่มจอง นะครับ ตอนนี้นะครับพอกดไปที่ปุ่มจองเนี่ยเขาก็จะสรุปว่ารอบการชาร์จของเราเนี่ยก็คือช่วง 21 วันที่ 21 เมษายน 2567 ช่วงเวลา 8 โมงนะครับ เวลาสิ้นสุดก็คือวันที่ 21 นะครับ ช่วงเวลา 8 โมง57 เขาก็จะควบให้เลยเพราะว่าเราจองต่อเนื่องนะครับ เราจองต่อเนื่อง2เวลาควบกันไปนะครับ ซึ่งระยะเวลารวมเนี่ยเราจะชาร์จอยู่ที่ 57 นาที แล้วก็จะมี ค่า ชาร์จล่วงหน้าก็คือค่าจองช่วงละ 20 บาท ผมจอง 2 ช่วงก็คือ 40 บาทนะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปในช่วงเวลาไปทันในช่วงเวลาที่เราได้มีการจองเอาไว้เนี่ย ในส่วนของ 40 บาทที่จองเอาไว้เนี่ยมันจะถูกหักไปเป็นค่าไฟนะครับ ก็เหมือนเขาคืนให้เราเป็นค่าไฟแทนนะครับในการจองนะครับ เราก็จะเหมือนไม่ได้เสียค่าจอง แต่ถ้าเราไปแล้วมันเกินเวลาในช่วงเวลาที่เรามีการจองเอาไว้ เราก็จะเสียค่าจองในช่วงเวลานั้นไปนะครับ เมื่อเพื่อนๆสรุปดูแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าเอ๊ะเราจะจองช่วงเวลานี้นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการกดยืนยันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และเขาก็บอกว่ามีการชำระเงินเสร็จสิ้นผ่านบัตรเครดิตนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กดที่เสร็จสิ้นเลยนะครับ เพราะนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมเข้ามาดูที่หัว B ของสถานีนี้นะครับ ผมไปดูที่การจองอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วผมก็เลื่อนดูนะครับ จะเห็นว่าช่วงเวลา 8 โมงถึง 8 โมง 27 และก็ 8 โมงครึ่งถึง 8 โมง 57 เนี่ยมีการจองนะครับ ซึ่งคนจองเนี่ยก็คือผมนี่แหละครับนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องไปให้ตรงเวลานะครับ ก็คือต้องไปให้ก่อนเวลาถึงเวลาชาร์จนะครับ เนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปที่สถานีนั้นได้เลย แล้วก็เราจองที่หัวชาร์จไหนให้เพื่อนๆเข้าไปที่หัวชาร์จนั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมจองที่หัวชาร์จ B นะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้าไปที่หัวชาร์จให้ถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับการจองนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ